เธอเป็นดาราดังที่สุดในกัมพูชา แต่เธอไปรักคนที่ไม่ควรรัก และความรักนั้นก็จบลงด้วยความตายกลางวันแสกๆ เรื่องนี้เกี่ยวพันกับผู้นำประเทศ รัฐบาล และคำสาบานที่ไม่มีวันเป็นจริง พิเศษพิลิกาเกิดในปี 1965 ประเทศกัมพูชา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยพรสวรรค์ด้านการร่ายรำ และรูปร่างหน้าตาที่สะกดคนดูได้ตั้งแต่แรกเห็น เธอกลายเป็นหนึ่งในนางรำแห่งชาติ เป็นนักแสดงหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในกัมพูชา ชีวิตของเธอดูเหมือนจะไปได้สวย เธอแต่งงานกับนักแสดงชายในวงการ มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แต่โชคชะตากลับพาให้เธอไปพบกับชายผู้เปลี่ยนชีวิตเธอทั้งหมด ปี 1990 วงในเริ่มซุบซิบถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างพิลิกากับท่านผู้ใหญ่ คนที่ว่านั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในขณะนั้น ฮุนเซนมีภรรยาแล้ว นามว่าบุญราณี ซึ่งมีอิทธิพลในแวดวงการเมืองไม่น้อยหน้า และขึ้นชื่อว่าเด็ดขาดรุนแรง การที่ดาราสาวคนหนึ่งแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้นำประเทศ จึงไม่ใช่แค่เรื่องรักต้องห้ามธรรมดา แต่เป็นเรื่องห้ามพูด ห้ามคิด และห้ามมีตัวตน ในช่วงที่ความสัมพันธ์กำลังเบ่งบาน ฮุนเซนให้เงินสดกว่า 200,000 ดอลลาร์ใส่บัญชีพิลิกา ซื้อบ้านหรู รถหรู เครื่องเพชร เสื้อผ้า เธอกลายเป็นผู้หญิงที่มีทุกอย่าง แต่สิ่งที่เธอต้องการที่สุดกลับไม่ใช่เงิน ในไดอารี่ของเธอซึ่งถูกตีพิมพ์หลังเสียชีวิต มีบรรทัดที่สะเทือนใจว่า เขาให้บ้าน ให้รถ ให้เงิน แต่ฉันแค่อยากให้เขารักฉันจริงๆ เมื่อข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพิลิกากับนายกเริ่มหนาหู ภรรยาหลวงอย่างบุญราณีก็ไม่อาจทนไหว มีคนเห็นว่าผู้ใกล้ชิดของบุญราณีไปเตือนพิลิกาให้หยุด จากนั้นไม่นาน บัญชีธนาคารที่มีเงินของฮุนเซนโอนให้ก็ถูกอายัดทันที พิลิกาถูกข่มขู่หลายครั้ง จนกับถึงเก็บตัวไม่ออกจากบ้าน แต่เธอก็ยังเชื่อใจ เชื่อว่าฮุนเซนจะปกป้องเธอได้ เชื่อว่าเขารักเธอจริง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาหายไป คนสนิทของฮุนเซนได้เตือนพิลิกาว่า เธอควรออกนอกประเทศ ตอนนี้เขาปกป้องเธอไม่ได้แล้ว แต่เธอปฏิเสธ เธอเชื่อในคำสัญญา เธอเชื่อในรัก แต่ความรักไม่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ วันที่ 6 กรกฎาคม ปี 1999 พิลิกาพาหลานชายวัย 7 ขวบไปเดินตลาดในกรุงพนมเปญ ในขณะที่เธอกำลังเลือกซื้อของในร้านค้า จู่ๆ มือปืนโผล่มาจากฝูงชนและยิงเธอสามนัดซ้อน เธอล้มลงในทันที ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวัน แต่ไม่มีใครช่วยได้ทัน พิลิกาถูกหามส่งโรงพยาบาลในอาการโคม่า ก่อนจะเสียชีวิตในอีก 7 วันต่อมา หลานชายที่ไปด้วยโชคดีที่รอดชีวิต ไม่นานหลังเธอเสียชีวิต หนังสือเล่มหนึ่งชื่อ พิเศษพิลิกา A True and Horrible Story ก็ถูกตีพิมพ์ โดยอ้างว่าอิงจากไดอารี่ส่วนตัวของเธอ ในนั้นมีบันทึกที่ชัดเจนว่า เธอหวาดกลัวเมียของเขา และเธอกำลังถูกตามฆ่า ฉันกลัวว่าเมียของเขาจะฆ่าฉัน แต่ฉันก็รักเขาเกินกว่าที่จะกลัวตาย หลังจากนั้นไม่นาน หนังสือก็ถูกเก็บจากร้านทั้งหมด ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้อีก ไม่มีการสอบสวน ไม่มีการจับกุม ไม่แม้แต่รายงานจากตำรวจ ข่าวเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนถึงวันนี้ คดีของพิเศษพิลิกายังไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ไม่มีคำว่าความยุติธรรมในคดีของเธอ แต่ในความเงียบ ชื่อของเธอยังคงอยู่ในใจของชาวกัมพูชา ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายเพราะเธอรักคนที่ไม่ควรรัก และเพราะเธอรู้มากเกินไป รักที่ไม่ควรรักไม่ได้มีแต่ในละคร มันมีอยู่จริง และบางครั้งบทจบก็ไม่ใช่แค่หัวใจสลาย แต่มันหมายถึงความตาย ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ก่อนนอน เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงชวนขนลุก เรื่องลับจากทั่วโลกที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังก่อนนอนทุกคืน